สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะและที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ด้วยค่ะเพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีตุลทุกท่านคะในช่วงวันที่ 16 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2569 ช่วงนี้การงานการเงินความรักและสุขภาพของท่านจะเป็นยังไงกันบ้างและที่สำคัญนะคะท่านจะมีโชคมีลาภหรือไม่ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์นี้มารับฟังกันได้เลยค่ะอันดับแรกนะคะชาวลัคนาราศีตุลในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านมีเกณฑ์การตัดสินใจนะคะจะมีเหตุการณ์บางอย่างให้ท่านนั้นจะต้องตัดสินใจและที่สำคัญท่านยังมีความลังเลยังไม่กล้าที่จะตัดสินใจใช่ไหมคะเพราะว่าช่วงนี้ มันจะมีคือแบบ จะตัดสินใจ ก็ยังมีบางอย่างที่ค้างคาอะไรทำนองนี้ฉะนั้นก็เอาแบบนี้นะคะ ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆที่ท่านจะต้องตัดสินใจรอไม่ได้ ถ้าเรื่องใดรอได้ก็ให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปก่อนแล้วค่อยตัดสินใจนะคะแล้วท่านจะพบคำตอบที่ชัดเจนแบบชนิดที่ว่าไม่ค้างคาใจ แต่หากเป็นบางเรื่องที่รอไม่ได้จำเป็นที่จะต้องตัดสินใจให้ท่านใช้วิธีขอคำปรึกษาจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านรักและเคารพนะคะเพราะว่าผู้ใหญ่จะให้การช่วยเหลือท่านดีเพราะอะไรเพราะว่าในช่วงนี้นะคะ ดาวหลายดวงย้ายไปอยู่ในภพเรือนของบุตรบริวารและโชคลาภถ้าท่านตัดสินใจไม่ได้ ท่านอาจจะ ชวดงานดีๆไปก็ได้นะคะฉะนั้นถ้าจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจอย่าตัดสินใจเองนะให้ท่านหาคนช่วยคิดช่วยตัดสินใจแล้วมันจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะคะช่วงนี้จะมีคนเข้ามาให้โอกาสท่านด้านการงานค่ะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะจะนำงานบางอย่างมาให้ท่านรับผิดชอบและเป็นงานที่ดีด้วยนะเป็นงานที่ทำให้ท่านนั้นมีชื่อเสียงมีคนยกย่องเมื่องานนี้เสร็จนั่นเองค่ะทีนี้บางท่านก็อาจจะเกิดความลังเลไม่กล้าที่จะตัดสินใจนะคะและต่อมาช่วงนี้ท่านจะมีการเปิดตัวมากขึ้นคำว่าเปิดตัวคือเดินทางบ่อย จะมีการพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตาท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการติดต่อประสานงานหรือว่าท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางไม่ค่อยได้อยู่กับที่นะคะสิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังก็คือว่าช่วงนี้ระวังคนผิดนัดผิดคำพูดระวังคนระวังนัดหมายจะมีการเลทเลื่อนล่าช้านะคะและต่อมาท่านอาจจะได้เห็น หรืออาจจะได้ยินในสิ่งที่ท่านไม่พึงประสงค์ฉะนั้นท่านจะต้องนะคะไม่ต้องเก็บมาใส่ใจสิ่งใดที่ไม่มีประโยชน์ฟังแล้วรู้สึกนอยก็ให้ปล่อยผ่านไปเลยเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาไปเลยนะคะให้ท่านโฟกัสที่การทำงานเพราะท่านเป็นคนที่ทำงานเก่งเป็นคนที่ผลงานโดดเด่นแก้ไขกับปัญหาก็ยอดเยี่ยมท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหานะคะทำงานเกี่ยวกับการทุบทำลายซ่อมสร้างช่วงนี้งานของท่านจะเข้ามาอย่างต่อเนื่องบางท่านถึงขั้นปฏิเสธงานกันเลยทีเดียวเพราะชาวตุลท่านจะเป็นคนที่ถ้าทำอะไรแล้วท่านจะเต็มที่กับสิ่งนั้นถ้ามากเกินไปท่านจะไม่รับเพิ่มเพราะท่านกลัวว่างานจะไม่มีประสิทธิภาพนั่นเองนะคะท่านใดที่รับงาน ท่านใดที่ทำงานประจำรับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำช่วงนี้ท่านจะต้องวางแผนการทำงานให้ดีๆและอย่าไว้ใจคนมากจะรับงานต่อจากใครไม่ว่าจะเป็นงานในรูปแบบใดก็ตามท่านจะต้องถามให้ชัดเจนระวังคนเอารัดเอาเปรียบ ช่วงนี้แม้แต่การเซ็นสัญญาด้วยนะคะดูสัญญาให้ดีๆอย่าเซ็นโดยที่ไม่อ่านสัญญา ถ้าทำงานเกี่ยวกับเอกสารและตัวเลขก็ดูให้ดีๆเช็คหลายๆรอบแล้วค่อยส่งงานในเรื่องของการเงินนะคะชาว ลัคนาราศีตุลชาวลัคนาราศีตุลการเงินของท่านยังอยู่ในช่วงจังหวะที่มีให้ใช้จ่ายคล่องมือนะคะมีเงินใช้จ่ายคล่องมือหมุนเงินได้หมุนเงินคล่องถ้าท่านเป็นพ่อค้าแม่ขาย หรือว่าการเงินเป็นเงินหมุน ช่วงนี้ท่านจะหมุนเงินได้หมุนเงินคล่องถ้ามีปัญหาจะมีทางแก้ทางออกเสมอการเงินจะไม่มีคำว่าทางตันถ้าทำงานประจำ รับแค่เงินเดือนนะคะไม่มีเงินพิเศษใดๆเข้ามาท่านก็จะบริหารจัดการเงินได้ดีเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครก็มักจะประสบความสำเร็จด้วยแต่เอาเข้าจริงๆนะคะชาวตุลท่านไม่ค่อยขอความช่วยเหลือจากใครหรอกเพราะว่าท่านเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะต่อสู้ดิ้นรนด้วยตัวเองนะคะไม่ค่อยจะนำภาระของตัวเองไปยัดเยียดให้กับใคร นะคะช่วงนี้ท่านจะบริหารจัดการเงินได้ดีมีดวงได้เงินพิเศษพิเศษด้วยนะคะแต่จะมาจากความสามารถมาจากงานนั่นก็หมายความว่าท่านใดที่ทำงานประจำท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์งานบริการรับซ่อมทุบทำลายรับให้คำปรึกษาหรือว่าทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหา ช่วงนี้นะคะการเงินของท่านจะมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะมีดวงได้เงินพิเศษ หรือถ้าท่านกำลัง พูดคุยเรื่องเงินเงินทองทองก็จะสำเร็จแต่คุยให้ชัดเจนนะคะท่านต้องการอะไรพูดอะไรให้หมดพูดออกไปให้หมดอย่าให้เสียเปรียบฝ่ายตรงข้าม ต่อมานะคะถ้าจะรับงานต่อจากใคร เพราะเป็นงานพิเศษให้ท่านพูดคุยเรื่องงานให้เรียบร้อย คุยเรื่องรายรับให้ชัดเจนไม่เช่นนั้นแล้วท่านจะโดนเอาเปรียบทำงานเสร็จแล้วไม่ได้ไม่คุ้มค่าเหนื่อยให้ระวังตรงนี้ด้วยนะคะและช่วงนี้นะคะการใช้จ่ายของท่านมักจะหมดเงินไปกับการเดินทางบางท่านอาจจะได้ใช้จ่ายเงินไปกับการทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาเพื่อจบปัญหาและที่สำคัญนะคะช่วงนี้จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านด้านการเงินยังไงก็ท่านระมัดระวังการช่วยเหลือคนอื่นนิดนึงอย่าไว้ใจเขามากระวังโดนเอารัดเอาเปรียบระวังคนผิดนัดผิดคำพูดเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง พอมีลุ้น ถ้าท่านใดมีบุตรหลานก็ลองให้บุตรหลานนะคะเสี่ยงให้นะ แต่ว่าอย่าเสี่ยงเยอะนะคะคนอายุน้อยกว่าจะนำข่าวดีและโชคลาภมาให้ท่านค่ะต่อมานะคะใน ช่วงระยะเวลานี้นะคะในเรื่องเงินเงินทองทองของชาว ลัคนาราศีตุลนะคะ ท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลือแต่ก็อย่างที่บอกเลยค่ะอย่าประมาทด้านการใช้จ่ายเด็ดขาดนะคะวางแผนการใช้เงินให้ดีๆให้ระวังในสิ่งที่เตือนในเรื่องของความรักคนโสดมีโอกาสได้พบเจอรักครั้งใหม่นะคะแต่อาจจะเป็นผู้ใหญ่นิดนึงนะคะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดดูภูมิฐานดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ดูเป็นคนที่น่าเชื่อถือแต่ก็อย่าได้ไว้ใจดูให้ดีๆนะคะ ทีนี้สำหรับท่านใดที่มีคู่และแต่งงานแล้วชีวิตคู่ในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงจังหวะที่ดีนะไม่มีเรื่องงอนกันไม่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งคู่ครองคนรักจะให้การช่วยเหลือท่านได้ดีกว่าช่วงที่ผ่านมาสำหรับสุขภาพร่างกายระมัดระวังอาการคิดมากเครียดนอนไม่หลับหลับตื่นตื่นฉะนั้นท่านจะต้องดูแลรักษาสุขภาพให้ดีๆรีแลกซ์ผ่อนคลายไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมากระมัดระวังไมเกรนและความดันกำเริบด้วยนะคะช่วงนี้ โดยภาพรวมนะคะท่านจะมีโชคลาภนะมีโชคลาภด้านการเงิน ในช่วงระยะเวลานี้หรือบางท่านก็อาจจะได้งานใหม่นะคะมันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับท่านในช่วงครึ่งเดือนหลังแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเท่านั้นเองเพราะว่าดวงชะตาโดดเด่นอยู่2เรื่องนั่นก็คือการเงินและโชคลาภรวมไปถึง การงานและโชคลาภนะคะ ขาดเงินจะมีเหตุการณ์ที่ท่านได้เงินขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านโชคดีมีความสุขกราบขอบพระคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ